อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ส่งสัญญาณถึงใคร ประธาน PSG บอกนักเตะไม่มีใครใหญ่กว่าทีม เลอกิปสื่อฝรั่งเศสตีข่าวนัสเซอร์ เคไลฟี่บิ๊กบอสของปารีสแซงต์แชร์แมง บอกกับเราแข้งว่าไม่มีใครใหญ่กว่าทีม พร้อมบอกว่าหลุยส์เอริเก้กุนซือคนใหม่จะมีอำนาจชี้ขาดในทุกเรื่อง ช่วงซัมเมอร์นี้ถือเป็นช่วงที่ PSG เจอความวุ่นวายในระดับหนึ่ง ทั้งการเสียเลียโนเลเมสซี่แบบฟรีๆไปจนถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนของคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่จะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ล่าสุดอัลเคไลฟี่เดินทางไปพบปะกับทีมที่ศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรด้วย มันเป็นเรื่องสำคัญที่ผมจะต้องบอกกับพวกคุณ ว่าตัวกุนซือมีอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ เขาคือคนที่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องต่างๆ และต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราต้องเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกัน และแสดงให้เห็นถึงความภาคภูมิที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ สวมเสื้อตัวนี้ได้เล่นให้กับ PSG รวมถึงแสดงให้เห็นว่าเรามีความสุขกับการเล่นให้ที่นี่ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ การแสดงเห็นถึงความจงรักภักดี สโมสรแห่งนี้ใหญ่กว่าทุกคนที่นี่และใหญ่กว่าผมด้วยซ้ำ ผมคาดว่าพวกคุณจะซ้อมกันในระดับ 200% ฟังนะ พวกคุณได้ซ้อมในสนามซ้อมดีที่สุดในโลก ที่นี่คุณมีทุกอย่างพร้อมสรรพที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีปัจจัยอะไรเลย ที่คุณจะเอามาใช้เป็นข้อแก้ตัวได้หากไม่ประสบความสำเร็จ คุณไม่ได้ขาดอะไรเลย คุณต้องทำงานให้หนัก ผมอยากรู้สึกสนุกเวลาที่ได้ดูทีมของผม คอนสแตนตินอฟ มาฟโรปานอฟ เซนเตอร์แบ็กของสตุตการ์ดกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาสวมบทบาททายาทของคิมมินแจที่นาโปลี รายงานจาก calciomercato.com บอกว่า หลังจากนาโปลีตกลงขายดาวเตะเกาหลีใต้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกในราคา 50 ล้านยูโร ก็ต้องหาคนทดแทน โดยหนึ่งใน shortlist ก็คือมาฟโรปานอส ดาวเตะวัยเบญจเพสเล่นให้กับม้าขาวมาตลอด 3 ปี และเพิ่งถูกขายเป็นกรรมสิทธิ์จากอาร์เซนอลเมื่อซัมเมอร์ 2022 ผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาลงตัวจริง 28 จาก 34 นัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ราคาประเมินอยู่แค่ 10 ล้านยูโร ถูกกว่า choice อื่นอย่างแม็กชิแวนจากวูฟหรือโรบินเนอร์ลอมองจากเรอัลโซเซดัดที่แพงถึง 40 ล้านยูโร คู่แข่งของนาโปลีก็คือยูเวนตุส เพราะมองเซนเตอร์แบ็กกรีซเป็นตัวแทน กรณีเลโอนาร์โดโบนุชีและอเล็กซานซานโดรย้ายออก คิมมินแจปากหลังตัวใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกเขียนจดหมายเปิดผนึกโพสต์ทาง IG ขอบคุณอดีตต้นสังกัดนาโปลีและแฟนบอลสำหรับช่วงเวลาที่ดีที่มีร่วมกันจนคว้าสกูเดโตในรอบ 3 ทศวรรษ มินแจย้ายออกจากเฟเนบาเช่มายังนาโปลีเมื่อซัมเมอร์ 2022 และเพียง 1 ปีก็พาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีจนถูกบาเยิร์นคว้าตัวเข้าสังกัดในราคา 50 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญายาว 5 ปี หลังจากเปิดตัวที่บาเยิร์นมิวนิกแล้ว ดาวเตะวัย 26 ก็ใช้ IG อำลาเหล่าสาวกที่เนเปิลอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับผมคิมมินแจ ผมส่งข้อความนี้ไปถึงแฟนบอลนาโปลีที่คอยส่งความรักและความสนับสนุนกันมาโดยตลอด ขอบคุณสำหรับสกูเดโตที่ทำให้เกิดได้อีกครั้งหลังจากยุคของมาราโดน่าเมื่อ 33 ปีที่แล้ว อารมณ์ร่วมที่ผมมีต่อสโมสร เฮดโค้ชทีมเหนือสิ่งอื่นใดแฟนบอลก็รักใคร่ผมอยากถ่ายทอดออกมาว่าผมซาบซึ้งบุญคุณจริงๆ ไม่สำคัญว่าผมจะอยู่ต่อหรือย้ายไปที่ไหน ผมจะจดจำว่านาโปลีและจะคอยให้กำลังใจ ขอบคุณครับ นาโปลีจงเจริญ มินแจได้ตำแหน่งกองหลังยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลที่แล้วของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีจากการลงเล่น 35 เกม เอซีมิลานเตรียมนัดหารือผู้บริหารบียาร์เรอัลถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัว2นารุก อาร์นอล ดานยูมาและซามูเอล ชุกเวเซ่รายงานจาก calciomercato.com บอกว่าแม้มิลานจะได้คริสเตียน พูลิซิชมาเสริมเขี้ยวเล็บแล้ว แต่ทีมจริงจังกว่านั้นสำหรับการไล่ล่าความสำเร็จทั้ง 3 รายการ ทั้งเซเรียอา โคปาอิตาเลีย และแชมเปี้ยนส์ลีก รายแรกที่อยากสอบถามความเป็นไปได้ ก็คือดานยูมาเพราะอยู่ใน shortlist ตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 สมัยเล่นกับคลับบรูซแข่งดัตยังมีประสบการณ์เตะแชมเปี้ยนส์ลีกร่วมกับสเปอร์ เมื่อยืมตัวมาเล่นในครึ่งฤดูกาลหลัง 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมาด้วย ความเป็นไปได้คือเช่ายืมในซีซั่นหน้า ซึ่งปีศาจแดงดำอยากต่อรองให้ถูกมากกว่า 4 ล้านยูโร